แล้วเราก็มาถึง เดอะมอลล์บางกะปิ เพื่อจะมาดู คายอ้อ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 
จำไม่ได้ไง
ไหน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ไทยสุรินทร์จะพาเพื่อนๆมาดูสถานที่จัดงานสำหรับ การเตรียมงาน เดินพรมแดงวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าสถานที่เป็นยังไงนะครับ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน และสำหรับงานพรุ่งนี้นั้นจะสุดยอดขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันก่อนนะครับ ครับนี่ทางขึ้นมาตรงนี้ชั้นไหนครับเนี่ย
ชั้น 3
ชั้น3เลยใช่ไหมครับ ถ้าขึ้นลิฟต์มาก็กดชั้น3 จะมาที่นี่เลยพอดีตอนขึ้นมาขึ้นบันไดเลื่อนมาเรื่อยๆ
ใช่
ครับขอบคุณมากครับ ตัวนี้ขายอะไรครับ
หม่าล่า
โอ้มาล่าครับ สามารถสั่งทานตรงนี้ที่ร้านได้เลย โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ครับเอามาดูสถานที่นี้เป็นชั้น3นะครับ หลังจากที่ ท่านมาจอดรถ ด้านหลังของห้างนะครับ จะมีอาคารให้จอดรถนะครับชั้น1 2 3สะดวกสบายมากนะครับ สถานที่จอดรถนี่ ค่อนข้างจะสะดวกมากเพราะว่าตรงจุดที่จอดรถนั้นมันจะมีไฟบอก จุดไหนที่มันเป็นไฟแดงนั้นคือมีที่จอดมีคนจอดแล้วถ้าเป็นไฟเขียวท่านขับเดินไปเลยแล้วก็เสียบได้เลยสถานที่เขาจอดดีมากๆครับ แล้วก็นี่คือชั้น3ที่เรามาถึงบริเวณ จัดงานในวันนี้นั้นส่วนงานนั้นจะจัดตรงไหนเดี๋ยวไปดูกัน ผมสังเกตเห็นว่ามีคนกำลังไปถ่ายโปสเตอร์หนังคายอ้ออยู่นะครับ ก็เลยอยากจะไปถามดูหน่อยนะครับ ว่าเขามาถ่ายเพื่ออะไรนะครับ เขาเป็นใครหรือ เดี๋ยวไปถามดูกันหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวขอโทษครับผม ขอโทษครับพี่ เมื่อกี้เห็นมาถ่ายโปสเตอร์คายอ้อนี่คือจะมาดูหนังคายอ้อบอก
พรุ่งนี้จะมาจ้อปฐม
อ๋อเหรอ
ไง
มาจากไหนครับผม
อ๋อขึ้น103ป้าฟังขึ้น103กับพี่ท็อป พี่ท็อปสราวุธพลอยประดับ
อ๋อครับผมอ๋อ
จ้าแต่ไม่รู้จักนักร้องหลายคนอยู่
อ๋อขอบคุณครับผม
อันนี้
ผม
ไม่มีบัตรไงไม่รู้เขา แจกใครบ้างว่าก็ไม่ได้คุยกับเขาป้าว่าวันนี้พอดี
อ๋อ
จะมานั่งเล่นที่นี่ก่อนแล้วก็เลยขึ้นมาดู
อ๋อครับนี่ก็จะมาดูเหมือนกันครับ
อะไร
จุดที่เป็นโรงหนังนะครับโอ้โหสวยงามมากครับ เห็นว่ามีโปรแกรม หนังคายอ้ออยู่ตรงนี้นี่ ครับ แล้วก็ด้านในครับ โอ้โหด้านในก็นี่ครับ คายอ้อครับผม มีหนังคายอ้อมีอีกหลายๆเรื่องครับหลายโปรแกรมครับที่ กำลังขึ้นโปรแกรมไว้นะครับแต่ว่าที่เราจะ มาดูก็คือนี่ครับ17 กรกฎาคม แต่วันพรุ่งนี้จะเป็นงานใหญ่ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเรามาดูโรงหนังนะครับว่ามันเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ มีหลายโรงเลยนะครับอยู่ด้านนี้ครับ นี่ตั้งแต่นี่ โอ้โรง4 5 6 7โรง1 2 3ไปฝั่งนี้ โอ้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโรง4 5 6 7โอ้หลายโรงเลยทีเดียวนะครับเปิดตัวหนังคายอ้อวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานที่เป็นยังไง น่าจะเป็นฝั่งนี้ครับผมเพราะว่าฝั่งที่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้เป็นโรงหนังส่วนสถานที่จัดงานนั้นจะเป็นฝั่งนี้ครับเนี่ยฝั่งนี้ ครับ เพื่อนๆครับ พอเราเลี้ยวเข้ามาปุ๊บ เลี้ยวเข้ามาผ่าน มองเห็นโรงหนังแล้วเลี้ยวขวามาก็จะตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียน สำหรับใครที่มาถึงก็ต้องมาลงชื่อตรงนี้นะครับว่าท่านได้มาถึงแล้วก็ มาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยมาลงชื่อลงทะเบียนกันนะครับ โอ้โหจะมองเห็นว่าจะมี ทีมงานที่กำลังเตรียมงานอยู่นะครับ เราเตรียมงานอยู่ตอนนี้ ป้าดูครับพี่น้องครับนี่ อันนี้คือฉากหลังเวทีนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็น จอโปรเจคเตอร์หรือจอมอนิเตอร์นะฮะไม่รู้ว่าเรียกอะไรที่ถูกต้อง ครับเป็นจอ LED นี่แหละครับแต่มีไฟประดับ เป็นภาพเหมือนจอหลังเวทีสาวน้อยที่ เราเห็นกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะของ ทีมงานแผนก mix นะครับ ที่จะอยู่ กำกับ ดูแล ระบบแสงสีเสียงก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ใช่ไหมครับผมตรงนี้จะเป็นโต๊ะที่จะ เครื่องเสียง mix หรือเปล่าครับหรือเป็นคณะกรรมการตั้งนั่งอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นโต๊ะ control หมดเลยครับ
ตัว control ที่จะควบคุม ระบบแสงสีเสียงครับผมเป็นระบบจุด control หรือว่าถ้าเป็น ทางเวทีของเราก็เรียกว่าเต็นท์ mix เลย แต่นี่จะไม่ใช่เป็นเต็นท์ก็จะเป็นจุด control ทั้งหมด ครับ ตรงนี้ด้านในนี้จะมีที่รองรับสำหรับจัดงานใหญ่ๆโอ้โหเป็นห้องใหญ่มากเลยครับผม เป็นที่จัดงานนะครับ แต่ว่าสำหรับงานของ คายอ้อจะเป็นตรงนี้เลยเนี่ย เป็นบริเวณตรงนี้ครับ เวทีก็ ฉากต่างๆนั้นก็เกือบจะเสร็จแล้วครับ หลังจากฉากเสร็จก็ ปูพรมนะครับแล้วก็เก้าอี้ แล้วก็ตกแต่งอีกทางออร์แกนิกเพิ่มเติมนะก็จะเสร็จสมบูรณ์ภายในวันนี้นะครับ นี่คือฉากที่ ทำการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟอยู่หลังป้ายนะครับ คายอ้อครับสวยงาม ครับ นี่ทางแผนกเทคนิค sound ก็เริ่มจะทยอยขนอุปกรณ์เครื่องเสียง ชุดต่างๆมาจัดนะครับ คาดว่างานเวทีก็จะเสร็จวันนี้เลยครับเสร็จวันนี้แต่อาจจะเสร็จตอนช่วงไหนนั้นไม่แน่ใจครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นก็พร้อมสำหรับการเริ่มงานได้ ครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามพูดคุยถาม น้องที่เขามาดูแลงานตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ
นี่ที่นอนพักผ่อน
งานพวกนี้คือจะจัดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะก็จะ
ไม่ใช่ข้างในใช่ไหมเป็นตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วข้างในเป็นที่ทำอะไรตรงนั้นเขาให้ทำอะไรหรือเปล่า อ๋อ
อันนั้นคือส่วนของเขาอันนี้ส่วนของเรา
เตรียมชุดสำหรับรองรับ คนที่จะเข้ามากี่พันคนครับตรงนี้รองรับได้กี่พันคนครับ
ตรงนี้กะว่ารับได้กี่คนคะหมายถึงว่า
ก็ น่า เอาว่าจะเตรียมไว้ให้รับคนได้ น่าจะ เขาพูดไว้ว่าน่าจะอาจจะถึงพัน
อื
แต่ว่าต้องยืนด้านหลัง
ม ค่ะ
มี standby รองรับได้อีกเพิ่มเติมถ้าว่ามาเกินกว่าที่คิด
กะว่าจะเสร็จสักประมาณกี่โมงคะ
อ๋อ set up หรือว่าพรุ่งนี้
หมายถึงว่าเตรียมสถานที่
วันนี้งานก็ว่าเอาเสร็จวันนี้เลยใช่ไหมหรือว่า
จะจัดสถานที่วันนี้เสร็จเลยค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานจริง
อืม อ๋อ
หมายถึงว่าจุดสถานที่ตรงนี้เราจะจัดให้เสร็จภายในวันนี้เลย
ใช่
อ๋อ แล้วก็มีตกแต่งประดับประดาแบบเป็นดอกไม้ไหม
น่าจะเป็น standee นักแสดงค่ะนักแสดงเขาก็จะมาตั้งอยู่
อ๋อ อันนี้เป็น อืม
ใช่
ตอนนี้คือกำลังจัดสถานที่ เดิน
โอ้โหครับพี่น้องครับขนลุกเลยครับ ผมไม่คาดคิดเลยว่า ผมจะได้มีโอกาสมาเห็นภาพสวยสดงดงามขนาดนี้นะครับ ผมดูฉากครับยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ สวยมากครับพี่น้องสวยมากจริง ๆ เลยครับ โอ้โหดูครับดูฉากที่อยู่ด้านหลังนะครับ ของเวทีตรงนั้นนะครับ
นี่ขนาดยังไม่เรียบร้อยดีนะเนี่ย
ครับ นี้ขนาดยังไม่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ถ้าเรียบร้อยครบจะสวยงามกว่านี้เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดนะครับวันพรุ่งนี้ 15 กรกฎาคมนะครับ รอบสื่อมวลชนนะครับ รอบเปิดตัวเดินพรมแดงนะครับ โอ้โห เวทีสวยงามมากเลยครับ ตัวนี้จะเป็นจุดที่ สำหรับการมา ถ่ายภาพ เก็บภาพหรือว่าจะมาให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆ ครับ จะเป็นจุด บอร์ดตรงนี้นะครับ บอร์ดใหญ่ ครับ โอเคครับ ยอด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  บอสโจทำได้แล้ว
คายอ้อยอวายให้ไหล แลนทางก่อนยามฟ้อนให้แผ่นพายตีงกายให้งามงอนยามห้องยาม